สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะ ใครที่กำลังมองหามุมนั่งเล่น
ที่แบบสบายๆไว้อ่านหนังสือทำกิจกรรมต่างๆนะคะ
ในมมสนะคะ วันนี้พวกเรามีที่ดีๆ มาแนะนำค่ะ ไปดูกันเลย
เย้
ธรรมชาตินะคะ นี่ค่ะ อู้ดอกนี้สวยมาก ดอกนี้สวยมากนะคะ เราชอบมากเลยดอกนี้อะ แต่มันเหี่ยว
ร้อนชิบหายเลย เขามองหนูค่ะพี่ ตอนนี้มีพูดออกมาเขาก็หันมาแล้วก็หันไปชิบตกใจเพราะมีเสียงดังมาก
เออ ดังเหรอ ค่ะที่แรกของเรานะคะสวนกระต่ายนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราพาไปชมบรรยากาศกันเลยนะคะ
ไปกันเลย
ที่นี่นะคะทุกคนต้นไม้ร่มรื่น ลมพัดเย็นสบาย จะมานั่งเล่นเดินเล่นพักผ่อนชิลๆ หรือใช้เป็นมุมถ่ายรูปสวยๆกับเพื่อนๆได้หมดเลยนะคะ บรรยากาศสวยมากๆเลยใช่ไหมคะทุกคน ที่ที่สองของเรานะคะก็คือสำนักคอมพิวเตอร์นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศข้างในกันเลยนะคะ ไปกันเลย นี่เราเจอเจ้าหมาอ้วนๆด้วย ที่สำนักคอมของเรานะคะ เงียบสงบที่นั่งเยอะมาก แต่ว่าเราไม่ได้ถ่ายมานะคะ เพราะว่าคนนั่งเยอะ มีห้องแอร์เย็นฉ่ำ จะนั่งทำงานอ่านหนังสือหรือพักผ่อนชิลๆก็ได้หมดเลยค่ะ นี่เพื่อนเรานะคะ อันนี้เราไปติวก่อนสอบกันนะคะ ที่พิเศษสุดเลยนะคะคือมีโรงหนังด้วยค่ะ ที่ที่สามของเรานะคะก็คือสำนักวิทยาบริการค่ะ ไปชมบรรยากาศภายในกันเลยค่ะ นี่นะคะ เราต้องติ๊กบัตรก่อน มันจะมีบัตรวางไว้ให้เรานะคะ แล้วเราก็ติ๊กเข้ามาได้เลยค่ะ แบบนี้เลยค่ะทุกคนตกใจหน่อยๆ สำนักวิทยาบริการหรือห้องสมุดของเรานะคะ ใครที่ชอบอ่านหนังสือหรือหามุมเงียบๆไว้ทำงานที่นี่เหมาะที่สุดเลยค่ะ ใครที่ชอบอ่านหนังสือนะคะ ค้นคว้าหาข้อมูลหรือหามุมสงบๆ บอกเลยที่นี่ตอบโจทย์มากค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่กองกิจการนิสิตค่ะ ไปดูบรรยากาศกันเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ
นี่ก็คือบรรยากาศรอบๆกองกิจการนิสิตค่ะ นี่ก็คือบรรยากาศใต้ถุนอาคารกองกิจการนิสิตค่ะ ลมพัดเย็นสบายมากเลยค่ะ มีที่นั่งเยอะมากค่ะทุกคน เหมาะกับการอ่านหนังสือทำงานกลุ่มกับเพื่อนๆมากเลยค่ะ หรือจะนั่งชิลๆก็ได้นะคะ เดี๋ยวต่อไปเราจะพาไปดูบรรยากาศข้างหน้ากองกิจการนะคะ นี่ก็คือข้างหน้ากองกิจการนิสิตนะคะ มีศาลาสำหรับไว้อ่านหนังสือกับเพื่อนๆด้วยค่ะ นี่มีที่ออกกำลังกายด้วย
มาถึงที่สุดท้ายกันแล้วนะคะ สนามฟ้านั่นเองค่ะ เราไปดูบรรยากาศกันเลยค่ะ ไปเลย
นี่นะคะทุกคนวิวรอบๆสนามฟ้า อันนี้เป็นบรรยากาศตอนเย็นนะคะทุกคน ช่วงนี้เป็นช่วงแข่งกีฬาค่ะ รถก็จะเยอะหน่อย ถ้าเป็นวันธรรมดานะคะ คนก็จะไม่ได้เยอะขนาดนี้นะคะ สามารถชวนเพื่อนๆ ชวนเดอะแก๊งของเราเนี่ยมาวิ่งเล่นมาออกกำลังกายหรือมานั่งเมาส์มอยก็ได้ค่ะ สนามหญ้าตรงนี้นะคะ ก็อยู่ติดอาคารพระอยู่ติดสนามฟ้าค่ะ สามารถมานั่งเล่นกับเพื่อนๆได้นะคะ
เป็นไงกันบ้างคะสำหรับมุมที่เราแนะนำไว้อ่านหนังสือทำงานกลุ่มหรือทำงานอะไรต่างๆ
น่าใช้บริการสุดๆไปเลยใช่ไหมคะ มาใช้บริการกันเยอะๆนะสำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อนนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย